คุณค่าของสิ่งต่างๆในโลกนี้ มันสำคัญว่ามันมีประโยชน์สำหรับผู้อื่นอย่างไรทำกิจกรรมของเราเนี่ยเพื่อที่จะส่งประโยชน์นั้นให้กับผู้อื่น
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านสสสกุณาสารนันท์คนสวยของเรานะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภการพรหมขันธ์นะคะหรือเรียกว่าอาจารย์จุ๊บแต่ว่ายังตัวเล็กอยู่นะคะไม่โตสักทีนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ เนาะ วันนี้เราจะมีการแปรรูปอยู่สอง สองผลิตภัณฑ์นะคะทั้งสด มาม่านะ บ้านเฮาบไดเด้อเฮาต้องบอกว่าค่ะผู้เข้าร่วมอบรมให้กับวิทยากรทั้งสองท่านท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษจะมีอะไรกล่าวกับพี่น้องไหมคะไม่นะคะเพราะว่าเจอกันบ่อยเจอกันบ่อยนะคะพี่น้องเราท่านรอง ท่านรองกำลังคุยอยู่ท่านรองจะกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆ เชิญขอเชิญท่านรองค่ะ
พี่น้องพวกเรามีความโชคดีมากๆนะครับที่มีท่านสสนะครับทั้งเก่งแล้วก็ท่านน่ารักนะครับท่าน เอาใจใส่ก็เป็นฐานทรัพยากรธรรมชาติเหมือนกันนะครับที่เราจะยกระดับไปด้วยกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือผมคิดว่าเป็นหัวใจสำคัญในการสิ่งที่พวกเราได้มาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับสกลนครเนี่ย ขึ้นขายบนธุรกรรมออนไลน์ เป็นหน้าที่ของ มหาวิทยาลัยเป็นหน้าที่ของผู้หลักผู้ใหญ่ในในจังหวัดสกลนครที่จะช่วยกันเยอะมากมายที่จะที่จะร่วมดำเนินการร่วมดำเนินการก็ขอให้เชื่อมั่นว่าทีมงานที่ลงไปทำงานนะครับบูรณาการทุกๆท่านนะครับมีความจริงใจแล้วก็แล้วก็หวังดีกับทุกคนที่จะทำงานนะครับให้พวกเราขับเคลื่อนไปแล้วก็มีอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับตลอดเวลาทุกเรื่องก็ต้องขอบพระคุณนะครับ
ไม่ย่อเดี๋ยวผมยืดเอาดีกว่าครับ ขออนุญาตมองกล้องก่อนนะครับ หนึ่งสอง สู้เด้อสู้เด้อหนึ่งสอง
ได้แนวทางแล้ว วันนี้เอาเรื่องปูก่อนเพราะปูเยอะนะคะ ใช้เวลาในการทรายใช้ใช้เวลาในการพัฒนาสูตร
ความสามารถพิเศษด้นภายในหนึ่งวันและหนึ่งคืน
ที่สุดแต่มันจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้ว่าช่วยทำให้ของมันมูลค่าสูงจนเอื้อมไม่ถึงอันนั้นไม่ใช่โจทย์ที่เป็น
เอ่อเราเอ่อเอ่อใช้เวลาในช่วงเช้าเนี่ยค่ะเอ่อสำหรับการ ไปทำผลิตภัณฑ์ของสดก่อนเราจะทำลาบอาจารย์จูมีวิธี <laughs> เพราะว่าถ้าเรานั่งเราขี้เกียจแล้วมันจะไม่ไป
เบรกก่อนเลยค่ะเพื่อให้ท้องเราไม่ทรมานเพราะเราอาจจะทานข้าวเลท ได้ใช่ไหมคะ
มะนาวทำไมถึงใช้ผงมะนาวไม่ใช้มะนาวสดเพราะด้วยความที่ว่าอันเนี้ยโอ้ไปเห็นใช้ของที่กุดแฮดเขามีเหมือนกับ นะคะมาแช่มาแช่เพื่อให้เขามีรสเค็มเพราะเวลาเอามาชุบใส่แป้ ที่เราผสมไว้ แล้วก็มันจะหายไปแล้วเหลืออยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกรัมพันหนึ่งอาจารย์กีตาร์เอาสูตรแจกหน่อย
แจกเลยเหรอคะเดี๋ยวค่อย
เราจะใช้อยู่ที่ ห้าร้อยกรัมเอาชั่งเลยค่ะ
โล
ห้าร้อยกรัม
โล
เพราะว่า
อันนี้มันแพง
อันนี้เป็นอย่างจุกอบที่หกสิบห้าองศาเนี่ยเค็มมาก ลองชิมดู อ่ะจะได้สองอย่างเราต้องไปอบเหมือนทำน้ำพริกแกงอันนี้แหละค่ะ พริกเนี่ยก็บอกเลยว่าแต่ละยี่ห้อตอนแรกใช้ใช้พริกเข้าไปร้อยกรัม ร้อยกรัม สามสิบค่ะเพราะว่าทำสูตรใช้ สามสิบกรัม ควรนะขออนุญาตเอาแม่ออกแป๊บนึงแป้ง เรายังไม่ถึงถุงนะผงมะนาวเหมือนเหมือนเหมือนซองมาม่านั่นแหละค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลงซองกัน
แสดงว่าน้ำมันเยอะ
คะ
น้ำมันเยอะ
น้ำเยอะ
ปูดิบสี่กิโล
ใช่ค่ะปูดิบสี่กิโล
เหลือหนึ่งโล
จะเหลือเรียกว่าเป็นถุงอลูมิเนียมฟอยล์อะค่ะมันจะช่วยเรื่องป้องกันความชื้น แล้วก็ก๊าซได้เพราะนั้นของเรามันก็จะไม่ไม่ลดเรื่องของระยะเวลาของการเสียนะคะให้มันยืดออกไปได้นะคะ พี่คะตักขึ้นเลยค่ะ
พอแล้วใช่ไหมคะอ่าเนาะ เอาไปชิมก่อน
อันนี้ไหม
ก็ได้ก็ได้เอาเดียวก็ได้
ใช่ครับตัวนี่โคตรคุกก็ได้เว้ยทอดน้ำตา ซ่อนมันเครื่องครับมันเครื่อง รวมถ้าไปแล้วภัตตาคารมันต้องจานละห้าร้อยเลย
เราก็ได้เมนูแล้วค่ะ
แห้งแค่พันมา
เราจะเอามาแช่น้ำปลาห้านะคะใครมีนาฬิกาตั้งเวลาให้หน่อยค่ะห้านาทีก่อนเราต้องคัดไซส์ปูให้มีขนาดเท่าๆกันของนี้ค่ะ เราก็มาแกะกระดองโดยการ
จะให้แกะตัวไหนครับ
จะให้แกะแล้วก็นะนี่นะคะแล้วเราก็เอาเนี้ยค่ะไปอบแห้ง
ครับ
อันนี้เราก็ไม่ต้องทิ้งนะคะเราก็เอาไว้พิจารณา
ค้างไว้ก่อน
ไม่เชื่อว่าไม่อยากเชื่อว่าปูนาทำ
ตัวนี้ได้เลย ก็ใช่ค่ะเพราะว่า
นี่
แล้ว
แต่แต่ต้องถ้าถ้าแกะก่อนน่าจะใช้เวลา พริกแกงได้ครับอร่อย
แม่มันอบแห้งธรรมดา
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าตอนเย็นมันจะแห้ง แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาลองแกงเห็ดชิมกันตอนเห็ดบดแต่ว่ามันออกหน้าร้อนใช่ไหมคะ ก็จะก็ทำให้ดูแบบเป็นแบบเดี๋ยวเราจะพาทำ ก็ก็แล้วแต่นะคะอ่ะทีนี้ถ้าเป็นผงได้เนี่ยก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวที่เราจะทำต้องต้องทำกลางไว้ก่อน ก็ไม่เผ็ดมากเปรี้ยวกำลังดี
อ๋อค่ะ
ขันข้าวขันแม่ใส่ขัน ยกไม้ก็ได้ได้ล่ะ
จกไม้เลยจกไม้เลย
ตาจะไหลนะ
ใส่ยักเทีย
เลือกเรามีไม่ไม่เยอะก็เลย ทำไปให้
ออสเตรเลียเหรอครับ
ฮะ
เนี่ยมาจากที่ไหน
นี่ค่ะที่มันหนาๆนู่นเสียไปตรงนู้น แต่ว่าเห็ดนางฟ้ากับเห็ดของขาวไม่ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีพริกอีกอันนึงเป็นคล้ายๆพริกเกลือ ไปเปิดร้านมันจะมีอยู่ทุกที่แหละร้านขายอาหารมีแฮปเทเลเปียอะไรเงี้ย ฟิช สามร้อยสามร้อยยี่สิบ โอเคได้อยู่เนาะมันรอก็เลยตกมาพอนะคะเพราะว่าเทออกมาแต่น้ำมันโอเคมาก เราจะให้มันมีความเค็มปลาร้า เราจะใส่เกลือ ใช้ไฟแรงก็ยังเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะตอนนี้ก็คือจะเทียวคนแล้วก็เอาไป นั้นอาจจะต้อง ค่ะ
อาจารย์ต้อง ไม่ใช่แก๊สตัวนั้นมันไม่มีตัวปรับไอ้ตัวแก๊ส
ร้อยละของเกลือกับรสซิตริกกลางๆคือรสชาติคนภาคกลางไม่เผ็ดมากไม่เค็มมากแล้วไม่ได้สีเขียวแบบนี้เลย มันจะเป็นแห้งๆอันนี้เวอร์วังไปเนาะอาจจะ
เอาเลย
ฟังไปแต่นี่คือเป็น product ใหม่ การไปโอเค
เออโจกเลยบ่ได้โจกอ่ะเดียว เบิดเลยบ่นะ
เหมือนเลย
จริงๆมันเดือดแล้วนะ มันเดือด คนเราทำโฮมสเตย์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราภาคกลางจะเอาที่เราอบแห้งแล้วอะค่ะมาทดลองแกง
ครับก็ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อมันจะหมดนะ
อย่าให้อย่าให้เม็ดมันเหลือนะครับ
เรากดซิตริกกับไอ้นี่มา มันจะมีที่เป็นถาดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเอาเป็นถาด
กลับบ้านไปทุกคน ทุกคน
มันจะกรอบ มันจะมีหอม มันจะนัว
มันนัวไหม